สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดู โครงการในตำบลของเรา จัดโดย องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยจันทร์ค่ะ นั่นก็คือ โครงการส่งเสริมอาชีพตำบลห้วยจันทร์หลักสูตร การสานตะกร้าหวายเทียม โดยโครงการนี้จัดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคม และวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการอบรมแล้วค่ะ ไปค่ะ เราไปดูการสานตะกร้าหวายเทียมกัน ซึ่งโครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากชุมชนทั้งห้าหมู่บ้าน โดยการส่งตัวแทนเข้าร่วมอบรมหมู่บ้านละแปดคนค่ะ นี่คือความตั้งใจฟังครูสอนของคุณตาค่ะ และนี่กลุ่มหมู่บ้านกันตรวจของเราเอง และก็ถึงเวลาปิดการอบรม โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยจันทร์
ร้อยดีเท่าไหร่นะก็อาจารย์ก็ได้ดูก็เป็นถ้ำนะครับก็
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอบต.ห้วยจันทร์ที่มีโครงการดีๆมาให้ความรู้แก่ชุมชนตำบลห้วยจันทร์และได้ตะกร้าหวายที่สานเองกลับบ้านฟรีด้วยค่ะ